อยู่ดีๆนึกได้ก็เฮ็ดโลดนั่งอยู่ดีๆนี่ก็นึกได้ก็เฮ็ดโลดนั่นนะ แต่ว่าเวลาที่ได้มากๆคือตอนนอน เฮ็ดจนหลับ แต่ผู้ใดเฮ็ดเป็นเฮ็ดแนวนี้เป็นแล้วเฮ็ดจนหลับ แล้วก็อยากให้มันต่อเนื่อง ตอนที่เฮาก่อนเฮาสิลุกนั่นน่ะ พยายามจับตัวนี้มันสิต่อเนื่องได้นานเด้สมมุติว่าเฮานอน4ชั่วโมง ตอนเฮาทรงฌานถึง4ชั่วโมงเลยเด้ แต่ว่าถ้าส่วนมากน่ะมันลุกขึ้นมันคิดไปทางงานทางอันทางอื่นก่อนแม่นบ่
มันแล่นโพด มันแล่นมาเลยค่ะแม่
แม่นบ่ล่ะ มันเลยบ่ขาดมันเลยขาดตอน นี่แหละที่บอกว่ากรรมฐานขี้เกียจมีผลมาก <laughs> ตอนเฮานอนแล้วนอนเฮ็ดไหมนอนเฮ็ดไหมลมกับอันนี้ก็ขึ้นนึบๆคือกันนั่นแหละแล้วมันก็หลับไปเองดอก บัดนี้เวลาตื่นขึ้นปั๊บรีบกลับมาตัวนี้ก่อนคนเฮ็ดเป็นแล้วมันง่ายๆนึงดอกเข้าใจบ่ล่ะ เฮา
พ่อคัน
เลยกลายเป็นคนที่ทรงฌานได้ถึง4ชั่วโมง5ชั่วโมงคนที่นอนหลับก็นอนหลับในฌานตัวนี้ที่ดึงได้หลาย ตัวอื่นๆก็คือว่าเฮาไปทำงาน บางทีก็คุยกับผู้นั้นคุยกับผู้นี้มีอารมณ์นั่นๆนี่ๆกันไปแน่แม่นบ่ แต่ก็ช่างมัน บ่ต้องไปแก้หยังมันแต่ว่าเมื่อไหร่ที่นึกได้กลับมาเลย กลับมาลมนั่งอยู่ธรรมดานี่คือ คนทำงานก็ต้องพักเที่ยงแล้ววะเนาะ ก็สิบ่มีเวลามาเบิ่งจักหน่อยบ่จัก 2-3 วินาทีนึงแหม
มาเบิ่งอาการหายใจจั่งซี้
เบิ่งลมหายใจนี่กับเบิ่งอุณาโลมนี่เท่านั้นทำความรู้สึกอยู่กับตัวเอง รู้สึกตัวต่อความอยู่กับตัวเองนั่นแหละเป็นสมาธิแล้ว อาศัยลมหายใจเพ่งไปในลมหายใจนั่นแหละ ที่ฝึกเฮ็ดเป็นแล้วนี่พอเข้าใจแล้วบ่นี่
หลวงพ่อเจ้าค่ะจะถามว่า เราเป็นคือแบบเหมือนเราหายใจไม่อิ่มแต่เราไม่ได้เป็นหวัดแต่เราต้องแบบสูบลมหายใจแรงๆใช่ไหมคะตอนที่เรามาฝึกอานาปานสติใหม่ๆน่ะค่ะ
บ่ต้องสืบ
ก็เลยว่ามันเป็นหยังแต่ว่าเราก็บ่ได้รู้สึกว่าเราบ่สำบายเดะค่ะเราปกติอยู่แต่ว่าเราคือได้หายใจแรงๆขึ้นค่ะ บางทีเรารู้สึก
บ่ต้องไปสงสัยที่บอกหลวงพ่อบอกว่าบ่ต้องไปสงสัยว่ามันเป็นหยังคือหยัง สิมีผลว่าร้ายหรือว่าดีตัดอารมณ์ความสงสัยตอนถิ่มทันทีกลับมาลมซะก่อน มาสูดลมให้มันรู้สึกตัวสมมุติว่าคือมันหายใจบ่เข้าแม่นบ่ เฮ็ดสูดลมหายใจเข้าลึกๆบัดนี้ เข้าแล้วปล่อยออกบื้อเข้าแล้วปล่อยออก อารมณ์ที่เฮาสงสัยนั่นถูกตัดไปแล้วเลยกลายเป็นปัจจุบันอยู่นี่
ก็กลับมา
กลับมาแม่น บ่ต้องไปเอาอดีตมาค้นหาคำตอบและคำถามมันใหม่ พอเข้าใจว่าบัดนี้ อันนั้นเฮากำลังงงอยู่ในอดีตเด่นเอ้ามันคือเป็นแนวนี้วะ มันถูกบ่วะ
เพราะว่าอยากเซาจั่งซี้แหมค่ะ
คือมันเป็นคือมันคือเป็นจังซี่วะ
บ่อยากเป็นแบบนี้อยากเซา
บ่อยากเป็นแบบนี้อยากเศร้าแหม
ค่ะ
นั่นแหละผิดอันนี้ คือต้องถิ่มเลยเด้อันนั้นมันหมายถึงเฮากำลังไปจมในอดีตเด้ เมื่อกี้นี่ก็อดีตเด้
ใช่
ที่ว่าอัน10 นาทีที่แล้วนี่เขากำลังเอามันก็เป็นแนวนี้ว่านั่นเอิ้นว่าอดีตแล้ว ถิ่มเลยบ่แม่นปัจจุบันเด้นั่น ปัจจุบันช่างมันคือบ่ต้องหาคำตอบคำถามหยังอีกกลับมาลมเลยแล้วมาทำความรู้สึกตัวนี่ต่างหาก ปัจจุบันคือลมเข้าออกที่หลวงพ่อบอกประจำประจำปัจจุบันคือลมเข้าออกสติคือลมเข้าออก สตินี่พวกเขาสิไปนึกถึงอดีตแล้วนาทีที่แล้วเอามันก็เป็นจังซี่นอนั่น อดีตเราเด่น เข้าใจบ่ล่ะบาด แล้วมันตัดเองดอกอันนั้นเฮาบ่ได้ไปปล่อยเฮาบ่ได้ไปวางเฮาบ่ได้ไปตัดมันดอกแต่ว่ากลับมาลมหายใจเมื่อไหร่ก็ตัดเมื่อนั้นวางเมื่อนั้นแหละ นี่เป็นภาษา อธิบายอยากให้เข้าใจ แม้นาทีที่แล้วนี่ก็เป็นอดีตถ้าเฮาคิดถึงนั่น
มัน หายใจเข้าไปแล้วมัน อยู่ลมหายใจพออยู่ลมหายใจแล้วมันก็จะเป็นว่าง มันไม่ไปตรงนี้อ่ะ
ยังบ่ถูก ยังบ่ถูกบ่ว่าบ่มีตัวยืนยันให้
อืม
เฮาต้องมีความรู้สึกมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นคนว่างว่างได้อุเบกขาจริงๆน่ะ เมื่อจิตว่างว่างปราศจากความคิดเพราะมีรู้อยู่กับความรู้สึกลมเข้าออก บัดนี้รู้สึกลมเข้าออกแล้วปุ๊บความรู้สึกอันเป็นอุเบกขาที่เรียกว่าอาการปีติย่อมเกิดขึ้นวิตกคือลมหายใจเข้าออกวิจารประคองเอาไว้ปีติเกิด รู้สึกตัวได้นี่เอิ้นว่าปีติตัวนี้มาเป็นตัวยืนว่า เป็นผู้ไม่ห่างจากฌานเป็นผู้ทรงฌานเจริญฌานด้วยอานาปานสติอยู่ในหมวดของสติปัฏฐานสี่กายนี่เห็นบ่นี่ลมหายใจเป็นกายในกายอันหนึ่ง บัดนี้เวทนา ที่ลมที่แรกเวทนานอกๆรู้ลมเข้าลมออกซะก่อน บัดนี้เวทนาในเวทนาเพราะปราศจากความคิดนึกถึงอดีตอนาคตเกิดไม่ได้ อุเบกขาย่อมเกิดเลยเอิ้นว่าปีติมันเกิด เลยเป็นฌานที่สองบัดนี้เฮาฝึกไปเรื่อยฝึกไปเรื่อยเอ๊ะลมบ่มีก็ช่างเด้แต่ว่าอยู่ดีๆนี่ ตอนนั้นเฮาสิบ่คิดนึกหยัง นึบนึบนึบขึ้นนั่นฌานที่สอง นี่แหละเอิ้นว่าฌานที่สองเริ่มเข้าสู่สมาธิ จิตตั้งมั่น จิตตั้งมั่นคือบ่คิดเด้ เอาหยังมาเป็นเครื่องวัด เอาความรู้สึกอันนี้แหละเป็นเครื่องวัดเด้อ นี่ต่างหาก ส่วนมากเฮาสิไปเดาเป็นโล่งๆคิดเอาว่าเป็นโล่งๆเด้โล่งโล่งบ่มีความคิด
คิดแม่นบ่ค่ะ
คิดเอาไหม
เอาใหม่ใช่ไหม
เอาไหมทุกคนมาฝึกเบื้องต้นพื้นฐานไหม ทำความเข้าใจแล้วนี่ ถ้าจื่อบ่ได้ก็ไปเบิ่งเอาอีกนั่น ถ้าทอดอยู่บ่ล่ะ
ถ่ายทอดค่ะ
ตั้งแต่เริ่มต้นพวกเจ้าจังไปค้นเอาของพวกเจ้าเองเด้อ เขาถ่ายทอดอยู่นั่น เอาฝึกใหม่ อันพวกเป็นแล้วบ่มีปัญหาดอก ฟังหลักการมันก่อน เฮาสิเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกเฮาเองเฮาสิเห็นลางๆดอกมื้อนี้ เฮาสิเห็นต้องมองอยู่ข้างขวานี่แหละ แล้วหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าหายใจออก ถ้าบ่มีความคิดอย่างอื่นเลย มันมีแต่ความรู้สึกลมเข้าออก แล้วสิมีความรู้สึกอันหนึ่งอยู่ระหว่างกลางคิ้วเฮานี่เกิด นึบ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 ขึ้น นิ่มๆนวลๆก็ว่า นึบๆก็ว่า นั่นแหละเรียกว่าเริ่มต้นได้ปฐมฌาน เฮ็ดแม่พ่อใหญ่ <laughs> ก้มลงจักหน่อย ก้มลงเบิ่งดังเจ้าของน่ะ ไปเถอะ เฮ็ดเล่นๆ อย่าไปจริงจัง เฮ็ดเล่นๆ เดี๋ยวมันก็อยู่ๆ หัดๆ เข้ามาหาอันกลางคิ้วเจ้าเองดอก ผู้เคยเป็นอยู่แล้วเป็นหรือยังหั่น เป็นคราวเดียวหนึ่งเด้ เนิบๆ ออกมา เนิบๆ มาแล้วบัดนี้
มา
ฮะ
มาแล้วเจ้าค่ะ แต่ว่าหายไปแล้วเจ้าค่ะ
ถ้าเฮาออกมาคิด มันก็หาย แต่เมื่อใดเฮาบ่คิด เฮาอยู่กับลมหายใจซื่อๆ มันก็มาคือเก่า มานี่บ่ได้มาแบบว่าเฮาคิดให้มันมาเด้ มันเป็นเอาเอง เป็นเองเพราะว่าหยัง เพราะว่ารู้อยู่กับลมเข้ากับลมออก ลมเข้ากับลมออกเท่านั้น ตัวนี้มันสิมาเองเป็นเองดอก นั่นแหละ ผู้นี้ไปรักษาแค่นี้ รักษาแค่ลม ตัวนี้ก็มาเองดอก
ถ้าเฮาทำงานอยู่แล้วเป็น แต่ว่าเฮาก็ยังอยู่ปฐมฌานใช่ไหมคะ
แต่ทำงานอยู่แล้วมีอาการปีติเกิดขึ้น มันก็ยังอยู่เป็นผู้เจริญฌานคือเก่า ในฌานคือเก่า เอาตัวนี้เด้เป็นตัวยืนยัน ทุกองค์ฌาน เอาตัวนี้เด้อเป็นตัวยืนยันเด้อ เอาความรู้สึกนี่แหละ
อาจารย์ มันสิเป็น
เป็นสองใช่ไหมคะ
บางทีมันสิมีความรู้สึกอันอื่นพา หน้าตึงๆ หยาๆ ชาๆ ขนลุกบางครั้ง
มันสิเป็นแต่ส่ำนี้ล่ะของฉัน บ่ทันขึ้นมานี่อีกเทื่อ
เอาใหม่ เอาตัวนี้ ปีติมันมีห้า แต่ว่าเฮาจะเอาตัวนี้เป็นตัวหลัก นอกนั้นเอาตัวที่มันผ่านพาเข้ามานี่ เอาแค่ว่าเป็นเครื่องทดสอบทดลองว่าเฮาสิคิดไปนำอันอาการอื่นบ่ซื่อๆ บ่ต้องคุม บ่ต้องเข้มอิหยังมันเด้อ แค่รู้อยู่กับลมเข้าออก เข้าออก เข้าออก เดี๋ยวมันขึ้นมาเอง มันสิเป็นเอาเองเด้ คิดให้มันเกิดมันบ่เกิดเด้อ เป็นจักคนหรือยังพวกข้างหลังนั่น อันหลวงพ่อสิเว้าอยู่กับไผก็ช่างพวกเจ้าอยู่กับลมหายใจได้คือเก่า พวกเจ้าก็อยู่ในความรู้สึกนี่ได้คือเก่า แต่บ่ต้องไปคิดนำเพิ่น ถ้ามันตึงๆหยาๆหน้าชาๆ ที่ว่ามันบ่ทันได้ขึ้นให้แย้มปากจักหน้อยหนึ่ง แล้วก็สูดลมหายใจเข้าลึกๆทำความรู้สึกว่าลมเย็นขึ้นไปข้างบน ข้างบนหัวเฮาพุ่นล่ะ ปากแย้มน้อยๆสูดลมเข้าลึกๆลมที่ขึ้นบน จะเป็นน่วงๆอยู่หน้าผากเฮาเองเย็นๆหน้าผากเฮาเอง เห็นบ่ ขึ้นแล้วเนาะ นะอันผู้นี้ขึ้นหน้าผากหรือยังบัดนี้พุ่นที่ว่ามันช้าๆแล้วมันขึ้นหรือยังตอนเฮาแย้มลมนั่นแหละ แค่นั้นแหละผู้นั้นก็แค่นั้นแหละเด้อน่วงๆอยู่นี่แหละเด้อ เฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังอีกเฮาสิอยู่กับลมนี่ตัวนี้สิขึ้นเอาเองบัดนี้ เฮ็ดอยู่แค่นี้แล้วฟังหลวงพ่อไปเรื่อยๆมันสิบอกทั้งเบิดบ่ได้ เฮาต้องประสบการณ์จริงกับคำสอนไปพร้อมกับคำแนะไปพร้อมเฮาจึงสิเข้าใจอ๋ออันนี้กูเป็นแล้วอ๋ออันนี้อ๋ออันนี้ไปเรื่อย ถ้าบอกสุดเลยทีเดียวบางทีมันจับต้นส้นปลายบ่ถูก เป็นได้ง่ายบ่บัดนี้เท่านั้นนึงเด้นี่แหละเอิ้นว่าปฐมฌานหรือทรงฌานเจริญฌานด้วยอานาปานสติสติปัฏฐานสี่กายเวทนาจิตอยู่ในนี่เบิดโพชฌงค์เจ็ดก็อยู่ในนี่เบิด เฮ็ดไปเรื่อยๆบ่ต้องคุมบ่ต้องเข้ม บาดที่มันสิพลิกของมันมันเป็นของมันดอกนา สะสมถึงเวลาแล้ว ทุกอย่างมันก็ต้องมีความพอดีของมันซะก่อนเว้ยเนาะ ส่วนมากมันจะเอาความอยากเนาะ มันจะเอาความอยากมันเร่งมันเลยบ่เป็นเด้อ เลยว่า
เก่งเบิด เก่งหมดเลย
นั่นแล้ว
ก็เลยไม่ไป
บ่ไปดอกไปเก่งไปเข่งไปเครียดคือมันอยากนั่นแหละมันก็เลยไป กุมไปเก่งไปเข่ง ง่ายว่าบาดนี่เฮ็ดเป็นหรอนั่นแหละถ้าจับความรู้สึกได้แล้วว่าอ๋อแบบนี้ขึ้นมาแบบนี้ต่อไปนั่นเฮาบ่ต้องเหลือบตาเบิ่งปลายจมูกดอก บ่ได้แม่นเฮ็ดจังซี่อยู่ตลอดเด้ แค่ว่าเฮ็ดจังใดวิธีทำให้เกิดขึ้นซื่อๆเด้นี่ บัดนี้นั่งหลับตาอยู่ก็เฮ็ดได้มืนตาอยู่ก็เฮ็ดได้ย่างอยู่ก็เฮ็ดได้เด้บัดนี้ ท่าใดก็เฮ็ดได้เด้อบ่แม่นสิไปเคร่งเครียดท่านั้นท่านี้เด้อ นึกได้เมื่อไหร่เฮาสมมุติว่าเฮายืนอยู่หัวเฮาค้ำๆอยู่นี่ หายใจเข้าบื้อตัวนี้ก็นึบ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 ไปเรื่อยอยู่กับลมเข้าออกแต่ว่าตากวาดเบิ่งเรื่องนั้นกวาดเบิ่งเรื่องนี้แต่ว่าความรู้สึกอยู่ในเฮาเอง พอเข้าใจบ่บัด ภพเกิดบ่ได้แต่ความรู้สึกในตัวเองเพราะนี่เป็นอุเบกขาตาเห็นรู้เรื่องว่าเขาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่ว่าจิตไม่คิดไม่นึกไปกับเขาบ่ไปยุ่งไปยากกับเขา นี่แหละสมาธิเคลื่อนไหว จิตตั้งมั่นทั้งที่ ตาก็เห็นอยู่หูก็ได้ยินอยู่เลื่อนว่าเคลื่อนไหว เป็นผู้มี ความรู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะยืนเดินนั่งนอนกินข้าวกินน้ำรู้จักว่าคำว่าความรู้สึกตัวอยู่กับตัวเอง ไม่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของถ้าคิดถึงในอดีตเบิด คิดถึงบ้านเดี๋ยวนี้ เห็นปั๊บนั่นละอดีตเด้อนั่นน่ะมันบ่แม่นอนาคตเด้อนั่นน่ะแม่นบ่เอา บัดนี้เฮากลับมาลมปั๊บ รู้ลมเข้าลมออกตัวนี้นึบๆขึ้นนี่จึงเรียกว่าปัจจุบันนี่จึงเรียกว่าสติเด้อ มีต่างหาก คิดออกไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของเมื่อไหร่อดีตเมื่อนั้น นั่นแหละ สัญญาทั้งเบิดอดีตอดีตก็คือสัญญาสัญญาก็คืออดีตความจำของเฮาเองนั่นแหละ มันนึกภาพเป็นบ่ล่ะมโนนึกภาพภาพจำที่มันบันทึกไว้เบิด นั่นแหละอยากละอดีตได้ก็คือกลับมาลมเท่านั้นแหละ เริ่มว่าดับสัญญาเวทยิตานิโรธจักบ่ล่ะ บ่แม่นว่าไปนั่ง คือเฮาได้ยินได้ฟังมาพระเพิ่นโอ้ยสัญญาเวทิตนิโรธสมาบัติจังซั่นจังซี่บ่แม่น ผู้เพิ่นดับได้แล้วอยู่แต่เพิ่นเข้าฌานธรรมดานี่แหละเอิ้นว่าสมาบัติ เพราะว่าเฮาบ่รู้เฮาเลยไปตีความหมายแบบโอ้โหเป็นเครื่องไกลโตเนาะ ไกลโตบ่ เป็นตายากโอ้โหเป็นตายาก เฮ้ยเฮ็ดบ่ได้ดอกกูชาตินี่บ่มีวาสนาไปละบาดนี้เนาะ แค่รู้อยู่กับลมนี่ดับสัญญาแล้ว ตัวนี้ขึ้นมาปึ๊บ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 นี่ดับสัญญาแล้วเด้อ <laughs> ดับแล้ว เมื่อไม่มีความคิด เวทนาหมายถึงความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นมาได้นั่นภพมันดับแล้ว โตความรู้สึกนั่นล่ะโตภพนะ แต่ว่าล่ะ นิโรธาก็ดับความคิดปรุงแต่งอันเกิดจากสัญญา
ดับเทื่อละก้อมๆนี่ติหลวงพ่อ ดับ
เอา
หยุดคิด
หยุดคิดเท่านั้น หยุดความคิดปรุงแต่งดับเบิดแล้ว ง่ายบ่ พอเข้าใจแล้วบ่นี่ เมื่อไหร่ที่เฮารู้ลมเข้าออกตัวนี้กับเมื่อไหร่ที่เฮามีจุดนี้เกิดขึ้นนั่นแหละหยุดแล้วเท่านั้น เอาคิดหาบ้านมึงรู้ถ้ามันเกิดซะแล้ว คิดถึงบ้าน
มันก็อยู่กับลม
ดูกับลมอย่างเดียวก็ยังบอกว่าอยู่กับลม
มันก็ไม่ได้คิด
อยู่กับลมโดยไม่ต้องคิด ทุกอย่าง ถูกปิดตายไปแล้ว ง่ายบ่บาดเข้าใจคักบ่บาด อันพวกนี้เอาลมกะรู้บ้านกูก็คิดถึงเอาถ้ามันเป็นซะล่ะ บ่เป็นเด้อ นั่นแหละฉะนั้นจึงบอกว่าให้ทุกคนฝึกอยู่กับลมมากๆแล้วพวกเจ้าสิเข้าใจเองดอกเข้าใจพวกเจ้าเอาเองเข้าใจเจ้าของเอง บ่แม่นไปคิดว่าสิละต้องตัดอย่างนั้นนะต้องละอย่างนี้นะ นั่นเป็นคำสอนบอกแนวทาง คือเพิ่นสรุปผลแล้ว เมื่อไหร่เราไม่ห่วงร่างกายร่างกายไม่ใช่ตนไม่ใช่สัตว์บุคคลเราเขา ไม่เป็นไปตามอำนาจนั่นคือเพิ่นสรุปมาแล้วซื่อๆ พวกเฮาไปเอาคำสรุปเลย เห็นบ่ล่ะ ถ้าเฮามีความสงบแล้วโอ้ยเฮ็ดจังใดมันก็ตายแน่เนี่ยมันเอาง่ายๆนึงเด้แล้วมันบ่สงสัยอีกได้ความตาย เห็นบ่ล่ะ บ่ว่าต้องตัดอย่างนั้นต้องตัดอย่างนี้ดอกนั่นเป็นวิธีคิด เพิ่นเฮ็ดเพิ่นสอนพวกเฮาให้คิด เดี๋ยวถ้ามันกลุ่มอกกลุ่มใจเวลามันอยากได้หยังแห้งๆเวลามันอยากสูนอยากตีอยากฆ่าคนเนาะ เพิ่นว่าเอ้าผู้ใดก็ตายบ่เอาสร้างแม่งดอกเป็นวิธีข่มซื่อๆเป็นวิธีข่มว่า เท่านั้นล่ะสวยหากินซ้ำตายหมดไผก็ดีจังซี่นะเป็นวิธีข่มอารมณ์บ่ให้มันไปคิดมากฟุ้งซ่านหลาย คิดมากๆเจ้าของก็เป็นบ้า <laughs> คิดจะฆ่าเขาเจ้าของกำลังฆ่าเจ้าของ หาเฮาตายปึ๊บตอนนั้นเด้ความโมโหนี่พาลงนรก ตัวเองพาตัวเองไปเองเด้อ นั่นแหละที่เพิ่นบอก สักกายทิฏฐิอย่างนั้นอย่างนี้ที่พวกเฮาไปเรียนไปอ่านมา เพิ่นสำเร็จแล้วเพิ่นก็เลยมาไล่บรรยายเพื่อให้เฮาเอาเป็นเครื่องข่ม ตัดจริงๆอยู่ลมนี่ ง่ายว่าบาดนี่
คือสิเฮ็ดได้อยู่เนาะ
โอ้ยเป็นหยังสิเฮ็ดบ่ได้คนคือกัน
เฮ็ดได้เฮ็ดได้เฮ็ดได้
เอาเมื่อกี้ยังได้ไหม
ค่ะ
แน่เมื่อกี้ได้2วินาทีก็เอา2วินาทีแล้ววะแน่บัดนี้เป็นหยังคือสิบ่เข้ามาหาลมดูจากได้อาจจะเป็นหลายขึ้นหลายขึ้น สุขบ่มีทุกข์บ่มีเด้เมื่อกี้นี่แม่นบ่ล่ะเบิ่งดีๆเด้อ คนเฮามันปรารถนาความสุขเด้ที่มาพากันเกิดอยู่นี่ อยากได้นั่นอยากได้นี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ตามจินตนาการตัวเองคิดว่าตัวเองสิบ่ตายซะได้บุเนาะ <laughs> เมื่อนั่นแหละอยู่ในลมหายใจ พวกเจ้าจะไปคิดเอาที่หลังอะไรก็กูลองดูลมหายใจจักนาทีมันก็น่าโอ้โห บัดนี้คิดหาเรื่องลูกเต้าเล่าหลานเรื่องบ้านเรื่องเมืองมึงดูบัดนี้โอ้ยศูนย์ขึ้นว่าซั่นเนาะ มันบ่ล่ะนั่นแหละถ้าอยากละคืออยู่ลมหายใจ ละกับลมอยู่นำกันเด้อ มันบ่ได้ละดอก เพราะว่ามันรู้อยู่กับลมนั่นล่ะคือละ แล้ว เฮ็ดเป็นแล้วเมื่อกี้นี่นั่นละละ เมื่อกี้ตัดกิเลสได้ตั้ง2 วินาที <laughs> แบกกิเลสอยู่เบิดมือแต่ว่าตัด2 วินาที <laughs> ตามนั่นแหละ พวกนั้นเป็นแล้วพวกนั้นเดย้ายนั่นเด เป็นว่านั่น
ค่ะ พอได้อยู่ค่ะ
เนิบๆขึ้นนี่วะ เวลาใดเจ้าอยู่กับลมใดตัวนี้ก็ขึ้นมาเท่านั้นผู้นั้นเดข้างหลังนั่น บ่เป็น
ยังบ่เคยฝึกเจ้าค่ะ
บอกบ่เคยฝึกนั่นล่ะหังเป็นไงแต่มันเฮ็ดว่า มันบ่ได้สงสัย ถ้าเฮาสงสัยสิมันจะบ่เกิดเฮาอยู่กับลมมันจังเกิด เป็นบ่อัน นี้น้อยๆพุ่น
อันเพิ่นมานำคราวที่แล้วนะคะที่หลวงพ่อสอนให้เฮ็ดเพิ่นย้านเพิ่นสอบเข้าม.1บ่ได้เจ้าค่ะ บัดทีนี้เพิ่นสอบได้แล้วเจ้าค่ะสอบได้แล้วเจ้าค่ะ
โอ้ยนี่ตัวหังสอบได้ เป็นหยังสิสอบบ่ได้ภาษาจังซั่น มาเห็นหลวงพ่อซื่อๆก็สอบได้ดอก
แล้วผู้นี้ สอบได้แล้วแต่ว่าเอิ้นบรรจุบ่ฮอดจักเทื่อเจ้าค่ะ
หือ
เนี่ย
อันเฮ็ดจังซั่นแล้วมันก็ได้ดอก
เฮ็ด สอบได้แต่ว่าเอิ้นบ่ถึงแบบนี้ค่ะเอิ้นบรรจุบ่ถึงแบบนี้เจ้าค่ะ
เดี๋ยวไปคิดยากเฮาเฮ็ดเอาเฮาแต่งเอาบ่ได้ อยู่ในลมอยู่ในหูดังเจ้าของโลดมันสิขึ้นมาเอาเองดอกอันใดที่เฮารอคอยมันนาน ทรมานเนาะ หยุดการรอคอยอยู่กับลมหายใจมันสิมาเอาเองดอก ทุกอย่างที่เฮาบ่รอทุกอย่างที่เฮาบ่อยากได้มาเอาเอง
หยุดการรอคอย หยุดการรอคอย
อยู่ตรงนี้
หยุดการรอคอยแล้วมาเอง
ไปคิดไปหวังไปโอ้ยมันสิสูญได้บาดนี้
ฉลาด
เนาะ
แม่น
รู้จักว่าความทรมานคือการรอคอย พวกเจ้าคือว่าอยู่ในหูดังซื่อๆโลด มันก็มาเองเลย
แต่ว่า ตั้งแต่ฟังก็ค่อยเฮ็ดมาเฮ็ดมาแต่ว่า หากเฮ็ดอันนี้บ่ได้จักเทื่อ
อันนี้ให้มันได้แล้วบาดได้แล้วบาดนี้
ได้แท้
ได้แล้วจะค่อยๆฝึกฝนอยู่บ้านเจ้าของเองพุ่น
มันน่ะมันจะมีความคิดอยู่ในนั้นหลาย ดูดูแล้วก็มีความคิด บ่ทันพอสองลมหายใจไหมคะ มันก็คิดแล้วจั่งซี้นะ
คิดแล้ว
มันก็เลยบ่ได้
ตอนนี้ฝึกอยู่กับลม ส่วนมากเฮาคิดอยากให้มันเป็นเลย
อ้าวแม่น
มันบ่เป็นดอกพวกเจ้าต้องละความคิดออกพวกเจ้าต้องอยู่กับลมอย่างเดียวมันจังเป็น นี่เห็นบ่อยากได้ ไม่ได้ เมื่อไหร่ไม่อยากได้ได้ มันบ่ซั่น กลางคืนของคนนอนบ่หลับมันเป็นหยังคือยาวนานพวกเจ้าว่า เนาะ มันรอมันอยากได้
ฟังในใจ
เรื่องสั้นก็ คิดปรุงแต่งฟึดฟึดฟัดฟัดเลยก็โทรหาคนนั้นโทรหานี่หรือพากูไปเฮ็ดนี่แน่แต่งไปเสียไปเรื่อย นั่งอยู่ซื่อๆในลมหายใจนี่โลด เมื่อไหร่ที่ไม่รอ เมื่อไหร่ที่ไม่หวัง คือได้เร็วแต่ปุ๊บ เนาะ แต่เร็วตัวมันบ่รอแหม มันบ่ไปคิดนึกปรุงแต่งไหม ความอยากของเจ้าของเองได้เป็นอุปสรรคเจ้าของเองความอยากเจ้าของเองได้ ทำลายตัวเอง
มันเป็นน้ำ
หลวงพ่อคือบ่ได้นั่งรอไผมันคือมาเอาเอง
มันเป็นนำพลังหลวงพ่อหรือเปล่าอยู่นี่มันจึงเฮ็ดได้
มันเกี่ยวบ่เจ้าค่ะที่
ที่บ้านจะทำได้ไหมเนี่ย
มาอยู่สถานที่นี้แล้วก็ได้มาเจอหลวงพ่อ
มันก็เกี่ยวนิดหน่อยนั่นแหละเกี่ยวอยู่ พอผู้ใดเข้ามาในนี่
ยังไง
คำว่าความรู้สึกที่ ทิ่มแทงคนใดคนหนึ่งบ่มีเลยมันก็เลยเฮาเข้ามาเฮารู้สึกโล่งๆสบายคือบ่มีทุกข์มียากอิหยังเด้เนาะ นี่เป็นความรู้สึกของหลวงพ่อคือบ่มีความรู้สึก พวกเจ้ามาสัมผัสได้พวกเจ้าก็เลยโล่งพวกเจ้าก็เลยรู้สึกว่ามันสบาย มันเป็นโล่งๆว่างๆเย็นสบายเด้เนาะ จังซั่นก็ เกี่ยวอยู่ดอกพลังงานครูบาอาจารย์มันก็มีอยู่ในหั้นแหละ ก็คือเว้าภาษาเว้าก็ว่าเพิ่นแผ่เมตตาเพิ่นคุ้มว่าไปเนาะ ก็แม่นอยู่ ก็ขึ้นอยู่กับผู้รับคือกันเด้ล่ะ ถ้าผู้บ่มีศรัทธามันก็บ่รู้จักหยังดอก แต่ผู้เชื่อผู้มีความหวังว่าเพิ่นสิช่วยได้จังซี่มันได้รับความรู้สึกตรงนั้นเองดอก ความรู้สึกเย็นๆสบายเบาสบายๆคือบ่มีทุกข์มีร้อนหยัง เกี่ยวอยู่ บ่ซั่นเพิ่นสิว่าคือพระพุทธเจ้าเสด็จไปทางใดนี่ซุ่มเย็นไปโลดเนาะ จังซั่นแหละ เป็นแน่นอนแล้วเด้อยายมันเป็นแน่นอนแล้วบ่ ฝึกเอาแต่ในลมมันก็เป็นดอกเด้อ มื้อนี้เฮ็ดเป็นแล้วอยู่ในหูดังล่ะมันมาเองดอกอิหยังก็เลย
ไม่ได้ยัง ไม่
ให้เอาตัวนี้เป็นหลักเด้อ อันความอย่างอื่นผ่านพามานี่บ่ต้องไปคิดนำมัน หน้าตึงๆช้าๆคือให้ไตน้ำ ขึ้นเข้าดังเข้าปากเข้าหูนี่บ่ต้องไปสนใจตัวนั้น มือตาเฮ็ด บางทีมันก็โยกจังซี่บางทีมันก็สั่นจังซี่มือตาเบิ่งโลดแต่ว่าจะออกจากลมหายใจนี่อยู่กับอันนี้พอ บางทีมัน วื้อขึ้นเบิดตนเบิดโต เป็นคือหญ้าคาสังหลางเต็มหัวเต็มโตเฮาผู้ตัว บางทีก็หัดๆจังซี่ก็บ่ต้องไปสนใจว่าเกิดจากหยังอิหยังอิหยังจะไปสงสัยหาเหตุผลกับมัน ลมอย่างเดียว ลมกับอันนี้ลมกับอันนี้พอ จื่อไว้ว่าลมกับอันนี้ เกิดหยังขึ้นถ้าตัวนี้หายกลับมาลมเข้าใจบ่ล่ะ ตัวนี้ขึ้นมาปุ๊บพอเอาอยู่แค่นี้บางทีมันขนลุกขึ้นมาบ่ต้องไปสนใจตัวขนลุกเอาตัวพี่ บางทีมันฮัดๆ ก็บ่ต้องไปสนใจตัวฮัดๆ ตัวหนุบนาบหนุบนาบนำหัว กลางหัว นำข้าง บ่ต้องสนใจตัวนั้น คือจะคิดอยู่กับลมกับตัวนี้เป็นอย่างไว้ นี่คือหลักใหญ่มัน นั่นแหละ แสงสว่างพุบๆ พับๆ พิบๆ พับแพบหยังก็ช่างมัน ลมกับตัวนี้อย่างเดียว มีเท่านั้นแหละ จะไปสงสัยอย่างอื่นอีก มันออก มันตั๋วพวกเจ้าคิด มันตั๋วเด้นั่นน่ะ รู้จักบ่ล่ะ <laughs> มันเลยบ่เป็นเอกัคคตาจิต เอกัคคตาจิตล่ะเป็นเอกัคคตารมณ์ มีอารมณ์เป็นหนึ่ง อันนี้มันบ่เป็นหนึ่งติ คราวเดียว เอ้า เป็นหยังคือเป็นแนวนี้วะ นั่นออกไปสองแล้วแม่นบ่ นั่น ก็เลยบอกว่าเอาลมกับอันนี้อย่างเดียวพอ บ่ต้องอย่างอื่นอีก เฮ็ดเท่านั้น ไปพอละบัดนี้
อยากจะไปทำ
ไปเฮ็ด นั่งในรถไปก็เฮ็ดไปติ เนาะ
มันเป็นอยู่ค่ะ
จั่งซั่นแหล้ว นั่งในรถไปก็เฮ็ดไปนั่น
โฮมมัน โฮมเฮ็ดบุญนำเนี่ยจ้ะ
นั่นเอาใส่กล่องข้าว
แล้วก็ นั่น นี่ อยากได้หนังสือสวดมนต์เจ้าค่ะ
นี่ ไปสิเอาเท่าใดเอา
เอานำเด้อ
เอาผู้ใดสิเอาก็เอาตัวนี้ ถ้ามันมี
ไปสิเอา ไม่เอาเดี๋ยวนี้เครื่องหนึ่ง แล้วสวดมนต์นี่จำเป็นมากไหมกับแต่ละวันแต่ละอย่างจังซี่ค่ะ
ก็บ่จำเป็นดอก มีแต่ว่ามีเวลาก็สวดไป อ่านเอาคำแปลมัน ที่สวดมนต์เป็นหยังคือสวด เพราะว่าเฮารักษาคำสอนพุทธเจ้าไว้ แต่บ่มีผู้ใดรักษาตัวนี้ไว้ ก็จักสิเอาหยังมาสอนกัน เป็นแบบอย่างนะ เลยนะ สัจจายะหรือสวดมนต์ ทรงจำคำสอนเพิ่น เมื่อมีคำสอนแล้ว แนวทางแล้ว มาปฏิบัติตาม เป็นตัวพิสูจน์ อ๋อ เป็นคือเพิ่นว่าหม่องนี้ เป็นคือเพิ่นว่าหม่องนี้ ต่างหาก มีเวลาก็สวด บ่มีก็ช่าง แต่ว่าเอาไปอ่านเวลาว่างก็ดี <laughs> มันจะได้เข้าใจความหมาย
บ่คิดว่าสิได้มาโต๊ะตัวนี้ เห็นตั้งแต่ในยูทูบ
เห็นตั้งแต่ในยูทูบ ค่ะ แต่ว่าเห็นของจริงแล้วอะ
ค่ะ ได้เห็นของจริง ได้เห็นตัวอาจารย์แล้ว
ก็ไปล็อกเอาของเจ้าของไว้ เอาโลด เอาเลย ไผสิเอาจักเล่มเอา เอา ไผสิเอา เอา หยิบเลย หยิบเลย
เนาะ
บ่กล้าฝึก ย้านสอบบ่ได้ มันก็สอบได้อยู่สอบ
มันฝึกได้เด้ค่ะ
จั่งซั่นแหละ
ใส่ไป
เอา ไผสิเอาก็เอา ไผสิเอา เอา มันมีคำแปลอยู่แล้ว
เอาไป
เด้อ พวกเจ้าไปเอา พวกเขา เขาถ่ายทอดสดได้แบบนี้ พวกเจ้าว่าบ่เคยเห็น ว่าสิว่าคิดว่าสิเห็นโต๊ะนี้มาหม่องนี้ บัดนี้เห็นแต่ของข้างงอบมานี่
เห็นแล้วเนี่ย
เขาถ่ายทอดสดได้แล้ว
อ๋อ ค่ะ
ไปทั่วโลก
ได้หนังสือนะ
ได้หนังสือพร้อม
ตั้งใจมาเอาหนังสือเจ้าค่ะ
บุญหลาย บุญหลายสายยาว
ไป เมือบัดนี้ เฮ็ดเป็นแล้วก็ไล่เมือเบิดล่ะ บ่ให้อยู่นำดอก
เออ ตัวใหญ่ไปเฮา
ไปเมือบัดนี้
กราบลาเลยค่ะ
เอา นี่บ่เอาบ่นี่ มา นี่มาเอานี่ ผู้ใดของมาเอา ตัวน้อยๆ มาเอา
เอาลูก เอาไหม
เอาเป็นหรือบ่นี่ นี่
เอาไหม
เอา เอา
เอาไหม เอา
เอา ไป ไป
หนูเอาไหมลูก ไปอ่านเนาะ
เอา ใครจะเอา เอา
เอาไหมลูก อ่ะ
ค่ะ
วางไว้สูงๆ ลูก
เอาไปอ่านเด้อ บ่แม่นเอาไปถิ่ม บางคนเขาเห็นข้าเขามาแต่เมืองนอก บินมาเอาหนังสือเล่มเดียวฟ้าวกลับก็มีแหม ฟ้าวแล่นมา มาเอาหนังสือฟ้าวแล่นไปเลยวะ ไปโลด ไปโลด ทางนี้ก็ได้
เอาไว้สูง
ไป เอาไป ไปพ่อเมือ เมือ เมือได้แล้ว
อยากเติบอยู่แล้วเนาะ
บ่ต้องอยู่ดอก จะเป็นเราไปเฮ็ดอยู่ไผอยู่มันโลด